แท็ก อะไรนะนักบุญทุนชาวบ้านกูบอกว่าให้ติดแท็กตัวเล็กๆอีนี่โพสต์เลยตัวใหญ่เลย กูเห็นแล้วก็โอเคตามนั้นมันสร้างตัวตนให้กูอีกแล้ว สร้างเก่งมาก กูมหัศจรรย์สุดๆลงแป๊บเดียวเท่าไหร่เป็นหมื่นเลยป่ะเป็นพัน กูพูดอย่างอีนี่ไปอย่างอะนะมึงจะบอกว่าไม่ให้กูเจ้ากี้มันกูจะไปบอกว่าให้มันจะไม่มันไม่เจ้ากี้เจ้าการได้ยังไง แต่ก็ดีนะตลกดี ขอ5,000 5,000 5,000ใช่ไหม559 5,000เนาะ เออกดไลค์ โอ้คอมเมนต์เยอะนะนี่นะคอมเมนต์ตั้ง500กว่าแล้วเนี่ย นักบุญทุนชาวบ้าน กูฮาตรงที่คนเข้ามาบอกว่าพร้อมโอนค่ะพร้อมโอนค่ะเนี่ย จะสรรหาเอาทัวร์มาลงอีกแล้วเนี่ย ทัวร์ช่ำ เออเนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องนักบุญทุนชาวบ้านเนี่ยจะอยู่ในรายการเคลียร์ชัดๆบ่ายโมงถึงบ่าย 45มึงไปรอดูกันได้เลยช่อง Workpoint มึงไปดูได้เลย นักบุญทุนชาวบ้านที่เขาแบบที่เขาด่ากูนะ แต่กูชอบคำนี้มากเลยนะนักบุญทุนชาวบ้านเนี่ยกูชอบชอบกูไม่รู้สึกโกรธเลยนักบุญทุนชาวบ้าน กูรู้สึกใจกูรู้สึกแบบเขาให้สมญานามเหมาะสมกับกูมากเลยอะ นักบุญทุนชาวบ้านกูเป็นนักบุญแล้วนะทุกวันเนี่ย นักบุญต้อง แต่งตัวเป็นนักบุญนี่กูคลุมผ้านี่ก่อน เคยเห็นว่านักบุญที่ศาสนาอื่นน่ะเขาคลุมผ้า นักบุญ นักบุญอะไรก็ไม่รู้นะกูเนี่ยนักบุญทุนชาวบ้านอีกหน่อยเวลาไปไหนกูต้องคลุมผ้าแบบนี้นะ นักบุญทุนชาวบ้าน มันจะต้องแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านไงเพราะกูเป็นนักบุญแล้วไงกูต้องลอยแล้วอีกหน่อยกูเดินเนี่ยตีนไม่ติดพื้นแล้ว เพราะกูเป็นนักบุญ นักบุญทุนชาวบ้าน อะไรบ้างวะที่ไม่ใช่ทุนชาวบ้านกูถามแค่เนี้ยภาษีที่จ่ายประเทศชาติบ้านเมืองไม่ใช่ทุนชาวบ้านเหรอ กูถามแค่เนี้ยอะไรบ้างที่ไม่ใช่ทุนชาวบ้านกูขอดูหน่อย ที่บริจาคกันน้ำท่วมนู่นนี่นั่นนะมันไม่ใช่ทุนชาวบ้านเหรอ กูถามแค่เนี้ย มึงทำคนเดียวไหวเหรอมึงมีปัญญาทำเหรอกูถามแค่นี้เลยมึงจะสร้างวัดได้ไม่ใช่ทุนชาวบ้านมึงสร้างยังไงอ่ะตอบหน่อย มึงจะสร้างต่างๆนานาสถานที่ต่างๆนานาเนี่ยมึงไม่ใช่ทุนชาวบ้านมึงจะสร้างไงโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมึงไม่ใช่ทุนชาวบ้านมึงจะสร้างยังไงโรงพยาบาลรัฐอ่ะ ไม่มีทุนที่ไหนรัฐบาลมีทุนพอ สร้างยังไงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมึงไม่ใช่ทุนชาวบ้านมึงใช้อะไรสร้างอ่ะมึงมีตังค์ไหมล่ะมึงจ่ายสิ อีพวกที่ชอบด่าชาวบ้านเขาว่านักบุญทุนชาวบ้านเพราะมึงไม่ควักเงินตัวมึงเองไปจ่ายล่ะไปสร้างสิมึงสร้างได้ไหมล่ะมึงมีเงินทำบุญกับเขา50 บาทอ่ะมึงจะเอาเงิน50 บาทมึงไปสร้างตึกหลังหนึ่งยังไงมึงตอบกูหน่อย มึงจะเอาเงิน50 บาทไปช่วยเหลือซื้อแพมเพิร์สซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงคนเป็นพันคนเป็นหมื่นคนยังไงมึงตอบกูสิถ้ามึงไม่ใช่ทุนชาวบ้าน กูอยากรู้แค่นี้เลย เออ มันมหัศจรรย์มากเลยมันไม่เข้าใจอะไรตรงไหนการเปิดรับบริจาคมันเป็นโอกาสในการสร้างเหตุปัจจัยให้คนเนี่ยร่วมกันในการสละเงินเพื่อให้เกิดประโยชน์สังคมเป็นหมู่คณะวงกว้างกูถามว่าถ้ากูไม่รวบรวมเงินน่ะจะทำสำเร็จเหรอ ในโครงการต่างๆอ่ะที่มันกำลังขาดแคลนอยู่ มึงบอกว่าโอนตรงไปที่นั่นเลยโอนตรงไปที่เลยแล้วเขาไม่มีศรัทธาว่าเขาโอนไหมกูถามแค่เนี้ยทำไมต้องช่วยเด็กพิการอยากช่วยนู่นเลยโอนตรงไปเลยถ้ากูพูดใครจะโอน มันจะมีสักกี่คนที่โอนแต่ถ้ากูออกหน้าเองเขาศรัทธากู เขาก็โอนผ่านกูแล้วให้กูไปทำแทนเขา เขาได้เห็นภาพบรรยากาศต่างๆแต่มึงโอนตรงเข้าไปเขาจะเห็นภาพบรรยากาศยังไงอะ เขาจะติดตามตรงไหนใครจะเอามาให้เขาดูมันไม่มีใครเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูแต่เวลากูไปกูเอาภาพบรรยากาศให้ดูกูมาพูดให้ฟังกูมาเล่าให้ฟังคำถามคือเวลาไปบริจาคเองใครเป็นคนมาเล่าให้มึงฟัง ใครจะเป็นคนบอกมึงว่าเออเอาไปทำตรงนั้นนะเอาไปทำตรงนี้นะใครจะชี้แจงให้มึงฟังกูถามแค่นี้ นี่ต่างหากในความหมายของนักบุญทุนชาวบ้านคือเอาไปเพื่อทำประโยชน์ แล้วเอากลับมาบอกมาเล่าพวกมึงก็เกิดความอะไรเวลากลัวมาเล่าเรื่องสถานพินิจพวกมึงก็เกิดดีใจขึ้นมามันอยากร่วมอยากทำมันอยากสละมันอยากช่วยเหลือเขา ถ้ากูเอามาพูดบิ้วพวกมึงเนี่ย ตามหลักสัจจะความจริงกูพูดให้ฟังมึงก็เกิดความเมตตาสงสารอยากจะช่วยเหลือขึ้นมา แต่จู่ๆกูที่นี่นะมีอันนั้นนะที่นี่มีอันนี้มึงจะไปทำเหรอ มันก็ต่างคนต่างไปทำใช่มันอาจจะทำแต่มันได้น้อยไง และใครชี้แจงรายละเอียดให้มึงฟังอ่ะไม่มีใครชี้แจงรายได้อะไรให้มึงฟังไม่มีใครเอากิจกรรมเอาภาพกิจกรรมต่างๆมาบอกให้มึงฟังไม่มี เขาทำกิจกรรมอะไรบ้างมึงรู้ไหมไม่รู้ มึงจะไปนั่งติดตามทุกที่ไหวเหรอ ก็ไม่ไหวมึงก็ต้องผ่านคนคนหนึ่งที่มึงรู้สึกรักเขาศรัทธาเขา แล้วมึงก็เห็นว่าเขาทำประโยชน์ได้มึงก็เลยสนับสนุนเขาผ่านทางนี้ให้เขาไปทำให้แล้วกลับมาเล่าให้ฟังเอาภาพมาลงให้ดู มันยากตรงไหนวะกับตรรกะง่ายๆแค่นี้แต่โง่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยอ๋อองค์ออกแล้วโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ ด่าไปอีกแล้วดูสิองค์ลงองค์ลง องค์มาเวลาองค์กูมาก็มาเวลาองค์กูออกก็ออกนึกจะเข้านึกจะออกก็แล้วแต่เขาอะนะไม่เกี่ยวกับกูอะนะมันจะมาจะไปกูก็บางทีกูก็ พิจารณาไม่ได้กูไม่ต้องจุดธูปนะ มาเลยคือองค์กูเวลาขึ้นเนี่ยคือขึ้นเลยเวลาออกก็ออกเลยเหมือนกัน ขึ้นฉ่ำออกฉ่ำ แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์องค์กูอะนะ ใครต้องการร่วมบุญวัดป่านาคำน้อยนะสร้างเจดีย์ ไปที่ ID Line @ สาธุนะ ID Line @ สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU ID Line @ สาธุแล้วก็กดหมายเลข3เข้าไปใน Line แล้วให้กดหมายเลข3จะได้เลขที่บัญชีมาชื่อบัญชีประสิทธิ์บุญสา กด3เหมือนเดิมป่ะ ไม่ได้เปลี่ยนเลขเนาะ โอเค เลขที่บัญชีกด3ชื่อบัญชีประสิทธิ์บุญสาร่วม ซื้อทองคำ1 กิโลกรัม ถวายวัดป่านาคำน้อยสร้างเจดีย์ ใครต้องการร่วมบุญทองคำก็ร่วมกับอาจารย์ได้เลยในบุญทองคำนี้ กดที่เมนูได้เลยโอเคอาจารย์ลืมไปถ้าเข้าไปใน Line OA แล้วจะมีเมนูเลยเป็น rich เมนู